ช่วงนี้พราวรู้สึกว่าแก้มใหญ่ เวลาถ่ายรูปรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะ เลยมาหาคุณหมอเอมี่ที่เอมส์คลินิก คุณหมอวิเคราะห์รูปหน้าให้ละเอียดเลยค่ะ ของพราวจะมีปัญหาบริเวณเนื้อแก้มและกล้ามเนื้อกราม เพราะว่าพราวเป็นคนนอนกัดฟันด้วยค่ะ คุณหมอเลยแนะนำให้พราวทำโปรแกรม Linearfirm HIFU นะคะ เป็นการยกกระชับผิวด้วยคลื่นอัลตราซาวด์ช่วยให้หน้าเรียว แก้มยกกรอบหน้าชัดเป๊ะค่ะ ความพิเศษของเครื่องนี้คือเขาจะมีหัวที่ช่วยสลายไขมันบริเวณแก้ม และเหนียงโดยเฉพาะด้วยนะคะ และยังมีหัวกระตุ้นคอลลาเจนให้ผิวใสด้วยค่ะ ระหว่างทำคือไม่เจ็บเลยค่ะ คุณหมอยิงให้ละเอียดมากๆ หลังทำรู้สึกได้เลยค่ะว่าแก้มกระชับขึ้นมาทันทีเลย เดี๋ยวรอดูผลเต็มที่ช่วงประมาณ 1 เดือนก็จะสวยขึ้นกว่านี้อีกค่ะ เสร็จแล้วคุณหมอก็ฉีดโบกรามให้นิดค่ะ เพื่อลดขนาดเนื้อกราม ให้หน้าเรียวเป๊ะสุดๆ คุณหมอมือเบามากเลยค่ะ ฉีดไม่เจ็บเลย หลังทำไป 2 สัปดาห์พราวรู้สึกว่าหน้าเรียวขึ้นมากเลยค่ะ กรอบหน้าชัด ถ่ายรูปมุมไหนก็มั่นใจ และยังรู้สึกผิวดีขึ้นด้วยค่ะ ประทับใจมากๆเลยค่ะ ใครอยากหน้าเรียวเป๊ะแบบพราวแนะนำมาปรึกษาคุณหมอเอมี่ที่ AIMS Clinic ได้เลยนะคะ